พี่น้องประชาชนก็ถามเข้ามาค่ะว่า กรณีมีความต้องการจะไปตรวจ Antigen Test Kit แต่จากที่ศบคเคยนำเรียนไปว่ามีสถานที่ที่ให้บริการตรวจนะคะไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลภาครัฐภาคเอกชน แต่เมื่อประชาชนเข้าไป walk in เข้าไปเนี่ยพบว่าเขาไม่ได้รับให้บริการการตรวจ หรือว่าบางที่ก็ปิดไปแล้วเนี่ยนะคะศบคร่วมกับทีมอาสา Tech for Thailand นะคะได้รวบรวมสถานที่ตรวจ covid ค่ะที่ยังคงให้เปิดบริการนะคะอันนี้ทุกท่านเข้าไปที่เว็บไซต์ได้เลยนะคะชื่อ koncovid.com ค่ะ KON ค้นเนี่ยนะคะวิธีค้นเนี่ยนะคะอันนี้คือเขาทำในส่วนของทั้งทั่วประเทศและเน้นที่กทมด้วยนะคะเพราะว่าการหาจุดตรวจตอนนี้กทมพี่น้องประชาชนรายงานเข้ามาเยอะมากคืออันดับแรกเนี่ยหากท่านต้องการค้นสถานที่ตรวจใกล้บ้านนะคะให้พิมพ์รหัสไปรษณีย์เข้าไปได้เลยนะคะสถานที่ตรวจก็จะปรากฏขึ้นมาหรือกดไปที่จุดสีที่แสดงบนหน้าจอเนี่ยนะคะก็จะแสดงรายละเอียดของข้อมูลจุดตรวจยกตัวอย่างนะคะเช่นสีแดงเนี่ยก็คือจะแสดงจุดที่มีศักยภาพเป็นแลบที่ตรวจได้นะคะแต่ว่าตอนนี้อาจจะปิดไปแล้วหรือบางที่เนี่ยเป็นในลักษณะเป็นศูนย์ที่เป็นงานวิจัยอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้เปิดให้ประชาชนสามารถเข้าไปตรวจได้นี่ก็จะขึ้นให้เป็นสีแดงสีเขียวก็จะเป็นโรงพยาบาลนะคะของภาครัฐอันนี้ตัวอย่างนะคะก็คือจะแต่ละสีเนี่ยทุกท่านไปศึกษารายละเอียดได้ในส่วนของโรงพยาบาลทั้งรัฐและเอกชนเนี่ยค่ะแม้ว่าโรงพยาบาลเหล่านี้เนี่ยมีศักยภาพตรวจได้แต่ต้องเรียนให้ทราบนะคะว่าภาระที่จะต้องตรวจเช่นเขาจะต้องคัดกรองผู้ป่วยที่เข้ามารับบริการผ่าตัดคลอดลูกแอดมิดหรือเข้า ICU อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะคะแต่ละโรงพยาบาลเนี่ยอาจจะจำเป็นต้องตรวจอยู่แล้วเนี่ยเกิน300รายต่อวันดังนั้นเนี่ยบางแห่งที่โทรไปเนี่ยนะคะเขาถึงปฏิเสธเขาบอกว่ารับไม่ได้จริงๆนะคะเพราะว่าภาระหน้างานที่ทำอยู่แล้วหลายแห่งตอนนี้ก็ช่วยในเรื่องของการเป็นวอร์ดรับผู้ป่วย covid ทำ home isolation community isolation ด้วยดังนั้นเนี่ย ก็ขอให้พี่น้องประชาชนนะคะแนะนำว่าให้โทรศัพท์ไปถามก่อนเสมอเพราะว่าข้อมูลนี้เนี่ย พยายามอัปเดตที่สุดแล้วค่ะแต่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางแลบก็จะมีรายละเอียดนะคะว่าขอให้ติดต่อล่วงหน้าอาจจะเป็นโดยโทรศัพท์หรือทางไลน์บางแห่งตรวจแบบ ATK หรือแบบ PCR หรือว่า บางแห่งก็จะเป็นลักษณะที่รับเฉพาะไปตรวจให้ที่ในโรงงานอย่างนี้เป็นต้นนะคะรวมทั้งรายละเอียดค่าใช้จ่ายขึ้นให้ในนี้แล้วขอให้ไปดูกัน